ให้ยายยายหมากไปเคี้ยว
เคี้ยวงานวินเทจ หมากฝรั่งวินเทจ
ไม่เราอย่าเราเราอย่าเราอย่าพูดว่ามันเป็นงานวินเทจเราต้องพูดว่าเราเป็นคนมี heritage
อยู่ร้านพี่โยค่ะ ไปสมัครร้านพี่โยแต่พี่โยไม่รับเพราะว่าเราสวยเกิน
ร้านกูแค่นี้ตัวมึง
พูดพม่าได้ไหม
ชื่อน้องมุกค่ะ มาจากเรื่อง White Lotus อยากอยากจะเป็นอยากจะเป็น ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
ถ้าพูดถึงถนนข้าวสารก็เป็นถนนที่มีรถแล้วก็อาจจะมีข้าวสารเยอะๆอันนั้นคือ first impression แรกที่คิดว่าถนนข้าวสารมันต้องเป็นแหล่งที่ขายข้าวสารหรือเปล่าแวบแรกงั้นจริงๆแล้วเพิ่งมารู้ว่ามันคือเออแหล่งท่องเที่ยวนะคะถ้าเกิดนึกถึงข้าวสารต้องนึกถึงร้านสุราเมลัยค่ะ
คือนี่จะนึกถึงหมูปลาร้าหมูปลาร้า hang out กันเสร็จแล้วก็ไม่ต่อที่หมูปลาร้าพอไปกินหมูปลาร้าคือมันเป็นแบบอะไรที่แบบว่ามัน fulfill อะแม่ get ปะคือแบบว่าหมูปลาร้าคือต้องข้าวสารเท่านั้นถนนคอกวัว
สงกรานต์ไงวันข้าวสารเราจะไปเล่นสงกรานต์กันใช่ปะโอ้นี่นึกถึงข้าวสารตลอดเลยนึกถึงฝรั่งฝรั่งเอยสงกรานต์เอยใดๆอะไรอย่างเงี้ย ไปตอนสี่ขวบไปตอนสี่ขวบตอนนั้นคือเริ่มเริ่มออกล่าฝรั่งเริ่มเปิดบริสุทธิ์ตั้งแต่สี่ขวบ
ไปข้าวสารครั้งแรกจำได้เลยว่าเป็นช่วงที่มาฝึกงานที่กรุงเทพช่วงที่มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเลยอะแล้วคือเราอยู่รามคำแหงซอยแปดเราก็คือต้องนั่งรถเมล์นั่งแล้วก็ต่อวินต่ออะไรใช่ไกลมากๆกว่าจะมาได้
ครั้งแรก ไปตอน ยี่สิบกว่าๆนี่แหละค่ะไปตอนที่เราแบบเออพอจะเข้าร้านเหล้าได้แล้วอะไรก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ชอบไปคือชอบไปบริกบาร์
โอ้ยมันก็แบบว่าเนาะเออก็ได้แบบได้ผู้ได้เพิ่มมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้ผู้ได้เพิ่มมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ได้ได้ผู้ชายกลับมาใช่ประมาณแบบสี่สี่ประมาณแบบสี่ถึงห้าคนได้
ได้กับข้าวกับปลากลับมากินใช่ได้แบบโอ้ส่วนใหญ่ได้กับข้าวนะอีร้านหมูปลาร้าได้ร้านได้ร้านหมูปลาร้ามากินค่ะ
ล่าสุดที่ไปข้าวสารมาสิ่งที่ได้กลับมาคือหมูปลาร้าค่ะงงมากเหมือนแบบข้าวสารมันจะมีร้านเยอะอะแล้วร้านที่เป็น signature คือหมูปลาร้าแล้วมาซื้อหมูปลาร้ากลับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักนะคะ พี่โยคือใครอ่ะโยโยสวัสดีปะ
สวัสดี
เดินแบบวันนี้
รู้พี่โยยศวดีใช่ไหมคะเคยเคยเคยเห็นเขาในรายการทีวีรายการนางแบบอะไรเงี้ยพี่โยยศวดี พี่โยวันนี้หนูจะฝากถึงพี่โยเรื่องเดียวนะอย่าพูดประโยคที่ว่าเอากูมาทำอะไรวะเนี่ย
อืมถ้าป้าตือกับพี่ใบอ่ะไม่มีอะไรฝากพี่โยเนี่ยถ้าถามว่าอยากจะฝากอะไรอ่ะคิดว่าไม่อยากมากกว่าเพราะว่าดูเหมือนแล้วจะแบบไม่น่าไว้ใจ ไม่กล้าเอาอะไรไปฝากเลย
พี่โยคะวันนี้ถ้าใครจะชนะวัดกันจากความมอมนะคะเดี๋ยววันนี้หนูจะมอมให้พี่โยดูค่ะมอมกับมอมมันเข้ากันอยู่แล้วค่ะพี่โยค่ะ
Gang shit never moving with caution. Too damn sick, no assuming my role. Bandwidth, E Q and distortion. Bandage through the wounds of my soul. Say again, no room for this haunting. Vantage got me cruising at home. All the roof and the pain that it causing. They ran through with the food that they own. Gang shit.
คุณโยคะ
หนูเนี่ยนะหนูเนี่ยนะ
คุณโยคุณโยรู้สึกยังไงคะกับการที่เราเรียกคุณว่าคุณโย
หนูเนี่ยนะ
ค่ะ คุณคุณได้รับเกียรติมากเลยนะคะกับการที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นแบบว่าทูตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใช่ใช่ใช่
ในการแบบว่าเรียกว่าตรอกข้าวสารเนี่ยดังเพราะคุณ
เขาเป็นเจ้าแม่เขาเป็นเจ้าแม่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นมาสคอตเป็นมาสคอตของข้าวสารเลย
คือพอพูดถึงข้าวสารปั๊บ
โย อรุณี
นี่ตาว่างวางมาก
วันนี้รู้ไหมว่ามารายการอะไร
ชื่อรายการ
ล้อมรั้วมาค่ะ
ไม่รายการผีสามนางสางผมใส่กันดีกันขนมชั้นโกดกันขนมเค้ก
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
อ่ะพี่โยพูด
อ่ะ
ผีสางนางสางสั่งมุมอ่ะ แหม
เกือบแล้ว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 มามา
พี่โย
ผีสางนางสางสั่งขนมครก สามสามหวีสามโซสามหวีสามไส้ล้อมรั้วสังกะสี
นี่ใครใครคิด
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
บอกธีมเขาก่อนไหมว่าธีมวันนี้
ธีมวันนี้นะพูดเลยนะพี่โยธีมวันนี้เป็นธีมเรื่องเกี่ยวกับ
ถนน
ถนนข้าวสาร
เหมือนเราแบบเคยมีไหมประกวดธิดาถนนข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยมี
นางงามข้าวสาร
เพราะเราเราเป็นเจ้าแม่เราเป็นกูรูของข้าวสาร
เราเป็นคนที่รู้ทุกซอกทุกมุมทุกซอกทุกซอย
เพราะว่าร้านอยู่ในซอกในซอยหาไม่เจอ
ใช่ไหม
เน้นนอนเน้นคุกคลีจริงๆอะ
คุกคลีคือถ้าวันนี้รายการนี้มันทำให้แบบว่าการท่องเที่ยวมีแบบว่าค่า จี ดี พี ขึ้นเนี่ยค่า จี ดี พี
จี ดี พี ก่อนเอาเอาตรง จี ดี พี
ค่า จี ดี พี เนี่ยขึ้นอยู่กับพี่แล้วนะ
อ่า
เศรษฐกิจเนี่ย Financial Times เนี่ยเขากำลังมองอยู่นะ
ไม่รู้ว่าทรัมป์จะคิดยังไง
อ่ะเจอกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าเราจะได้เห็นอะไรดีๆจากข้าวสารบ้างเชิญค่ะ
อยากจะได้ผัวมาได้ตัวแม่มาเป็นเพื่อนสาวน้องไปซึมเศร้าเมื่อเห็นพี่บ่าวดูชิงช้าสวรรค์ที่นั่งจิกขาเล่นหูเล่นตาหาชายอย่างนั้นพี่ไม่ได้อยากเป็นแฟนฉันแต่พี่นั้นอยากเป็นมิสแกน
ความสามารถ อี บี นะคะก็คือการร้องเพลงและนางร้องทุก อี พี
เดี๋ยวก่อนนะโทษนะแต่งตัวเป็นชานมไข่มุกเหรอ
ดีนะเพิ่งกลืนไปเมื่อกี้ไม่งั้นไม่กล้ากลืน
เป็นอะไรวันนี้แต่เป็นอะไร
เป็นเด็กอายุสิบห้าที่มาหาเงินอยู่ร้านเหล้าค่ะมาร้องเพลง
แต่เด็กสิบห้ามันผิดกฎหมายปะวะ
มันผิดกฎหมาย
แต่ไม่แต่ไม่กินเหล้าค่ะมาร้องเพลง
มาทำงานร้านเหล้าไม่ได้
ไม่ได้มันเข้าร้านเหล้าไม่ได้
แต่ว่าหนูหน้าไปแล้วไงแม่หนูหน้าไปสี่สิบแล้วอะ
เขาตรวจบัตรอีเหี้ยไม่ได้ตรวจหน้า
เราปลอมไปเอกสารได้ค่ะ
ถ้าเขาตรวจบัตรนะทำงานได้แต่ถ้าตรวจหน้าเขาให้พัก
จริงแล้วเบียร์เย็นมากนะขนลุกขา
นายแอมไหมคะ
ลุกเต็มไปหมด
อันนี้คือเป็น feel แบบสาวเชียร์เบียร์อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะพี่โยใช่แล้วค่ะ
แต่งตัวเป็นสาวเชียร์เบียร์
เอาจริงๆบีเดินออกมาเป็นสาวเชียร์เบียร์ใช่ปะไม่แต่ถังเบียร์ใช่
อยู่ร้านพี่โยค่ะไปสมัครร้านพี่โยแต่พี่โยไม่รับเพราะว่าเราสวยเกิน
ร้านกูแค่นี้ตัวมึง
พูดพม่าได้
อีดอกครั้งที่แล้วก็แน่นเป๊ะครั้งนี้ก็อยากจะเป็นให้ได้จะเป็นให้ได้ในวงการพริตตี้อ่ะอีดอก
เอาจริงๆอันนี้เขาเขาแต่งตัวมาเอาใจพี่โยเพราะเขารู้ว่าพี่โยอ่ะชอบอะไรสดชื่นสดชื่นแบบนี้
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนต้องยอมรับเลยว่าหนูจะสั่งชุดแมลงสาบเพราะดูเข้ากับพี่โยมากๆแต่ว่าก็ไม่ได้สั่งเพราะมันของพี่โยต้อง pre-order ค่ะถ้าแต่แมลงสาบขึ้นมาก็ออกร้านพี่โยเลยค่ะจริง
แมลงสาบเข้ายังไงพี่โยไหนบอกสิ
เพื่อนรักพี่ๆเขาพี่นีนิวหรือว่าพี่ฝนนะคะชอบรีวิวว่าร้านพี่โยมีแมลงสาบ
โอ้แมลงสาบร้านนี้เยอะชิบหายเลยอ่ะหามานี่หามานี่โอ้ยไดโนเสาร์ร้านนี้เยอะชิบหายค่อยพูด
หนูก็ไม่เชื่อจริงนะคะจะมาเห็นตัวจริงก็น่าจะมีจริงอะค่ะ
ลองร้องเพลงหนึ่งเพลงให้คุณโยฟัง
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้
เนี่ยจะแต่งตัวดีๆก็ได้ดีแล้วเนี่ย
ไม่ไออย่างเงี้ยมันมีไหมที่ข้าวสาร
มีมี
มีค่ะพี่โยไงมีแต่คนประหลาดประหลาดไปกันร้านพี่โยอ่ะ
เห็นครั้งแรกรู้สึกไง
รู้สึกมอมไหมคะ
ฮะโอ้โหไปเน้นผมแล้วมึงก็ไม่เน้นโกนนะแข้ง
ตอนแรกอ่ะหนูพูดตรงๆเลยว่าหนูอ่ะจะใส่ชุดเป็นชุดสีเขียวๆแล้วมันไม่ยอมมาส่งหนูหนูเพิ่งโทรไปด่ามันมาวันเนี้ย
เปียเบียร์พวงมาลัยไม่อยู่รวมกันกับมึงทำไม
เป็นเหมือนเบียร์ถังอะ
โอ้ด้านข้างไอ้สัตว์ดำมาก
ทีนี้ทีนี้ทีนี้หนูนั่งนั่งเออไปเออเออ
หรือว่าเราเปลี่ยนมาดื่มเหล้ากันเนี่ย
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ลืมเบียร์ไป
ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ลืมเบียร์ไปเถอะแก้วมันล้นล้น น้ำแข็งก็ดูทรงเยี่ยมาก
ไม่แต่ตอนนี้ดูเหมือนแบบว่าชานมไข่มุกแล้วว่า คืออะไรดนใจให้กายแต่งอยากแต่งตัวเป็นน้องแอลขนาดเนี้ย
ก็รู้สึกว่าเรามองว่าข้าวสารนะคะถ้าเกิดไปก็ต้องไปกินแอลกอฮอล์ค่ะคุณแม่
ตอนนี้ขอคะแนนความเห็นใจด้วยการใช้เข่าเดิน
พี่โยขา หนูรู้ว่าพี่โยอ่ะก็เป็นคนมอมแมมเหมือนหนู
โอ้โห มาทอ
เราก็เป็นคนมอมแมมเหมือนกันนะเนาะพี่เนาะถ้าถ้าพี่ถ้าพี่ไม่เลือกหนูแล้วก็
กูก็ไม่ผิด กูไม่ผิด
ไม่ถ้าขอพี่โยสามคำสำหรับสำหรับ
ชุดนี้
ทำทำไม
แรงมาก
พี่โยเอาความจริงนะเกิดมาเคยเห็นสิ่งนี้ไหม
หนูอะเห็น
ทำไมจะไม่เห็น
เห็นอะไรเห็นอะไร
แล้วก็คิดมาตลอดมึงติดเล่นติดสนุกเป็นหนี้เป็นสินหรืออะไร
ทำไมถึงต้องเป็นหนี้เป็นสินหรือไงถึงต้องทำขนาดนี้
มันเหมือนเหมือนงานมันรีบเหมือนแบบแบบเอ้ยใส่นี่มาดีกว่าอุ้ยมีพวงมาลัยหยิบพวงมาลัยมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่พวงมาลัยไม่ใช่ของมันมันไปเอาของอีกคนมา
เหมือนงานมันรีบ
เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันคิดว่าเธอไม่น่าจะผ่านเพราะว่าเธอแก้วที่ไหนเขาใส่ตุ๊กตาหมี บูลลี่นะมึงฟังนะบูลลี่นะอีตุ๊กตาหมีเนี่ยโดนเหยียบจนแบน
เนี่ยจังหวะก็เหี้ยเรื่องอะไรไม่ควร
แกกล้าดีกันมาตีฝีปากฉันนะฮะ
ไม่ตีหน้ามึงก็ดีเลย
ด่าเลยพี่โอด่าเลย
แกก็รู้จักบ้านนี้เมืองนี้ดีนี่
กูบอกแล้วอย่าไปเอาพวงมาลัยเขามาเล่น
ไม่กลัวแสดงให้เก่งพอตัวสิ่งนอกไงที่มาหาเรื่องคนที่มีคนมีเรื่องด้วย
ปูหนูขอแล้วค่ะเด็กมันยังไม่รู้
ปูเหรอ
พอหมดเวลา
เดี๋ยวค่อยกลับมารอบ final
เดี๋ยวค่อยมารอบ final
เจอกัน
รอบต่อไปไม่ต้องแขนออกมานะ
อย่าเห็นว่าแบกตู้มานะเฮียเล่นหนัก ของไม่เตรียมมี
มาสาดมาสาด have ลูก have condom have เค ว พี
เครื่องเยอะ
Welcome to ข้าวสารเลิศ in Thailand
Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อน้องมุกค่ะ มาจากเรื่อง White Lotus
เป็นให้ได้เลย
อยากอยากจะเป็นอยากจะเป็น ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ
แล้วผมมึงอะสั้นแค่นี้มึงหนักอะไรวะ
มุกแบบตอนแบบหัวโปก
พี่แม็กอะแต่งมาเป็นหมอนวด อันนี้คือชีเพิ่งทำคือก่อนหน้านี้นี่ว่าชีน่าจะเดินขายพวกแมงป่องปิ้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวข้าวสารเออ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตตั้งร้านนะคะ
เออ
โอ้โอ้ นึกว่านึกว่าพจมานนึกว่าพจมาน
<laughs>
เราจะทำร้านนวดทั้งทีก็ขอตั้งร้าน
อ๋อออกแนว beach
White Lotus
นวดค่ะ
White Lotus White Lotus เอ๊ะแต่นี่มันคนละเรื่องกันนะ White Lotus เขาไม่ได้ถ่ายที่ข้าวสารนะ
ก็เปลี่ยน location ได้
เออ
สปานวดนะคะ
อะไรต้องมา
อุ้ยหอมมาก ขออนุญาตตั้งไฟด้วยนะคะ
งานพร้อม งานพร้อมงานพร้อม
ตั้งไฟค่ะเผื่อทำพิธีเลยเจ้าพ่อคุณ
เอาว่ามี
ปู่ตือย่าโย
มีครู
ขอให้วันนี้ลูกค้าเข้าร้านค้าด้วยเถอะ
มีครู
อันนี้ปู่ตือแล้วก็ย่าโยนะคะคู่กัน
เออมีครู
Welcome ค่ะเชิญค่ะลูกค้า
มี
Hello Hello madam Where you come from Ethiopia I love Ethiopia
ยังไง
ยังไงวะฟังนะ
ลูกค้านี่ลูกค้าหนูคนแรก
มาเอธิโอเปียดูแดกแบบว่าทั้งทวีปมาแล้วอะ
ลูกค้าไม่เป็นไรค่ะ โอเค อยู่มาศาสตร์นวดนวดโอเค เชิญหมอนหมอน
ฮะ
หมอน เราจะมาเริ่มพิธีการนวดกันเลยนะคะ อยู่โอเคเดี๋ยวพอ
ดูจับหัวลูกค้าอีกอะ
พนมมือพนมมือ โอเค
ไอ้นี่ก็หลดลงปลาเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทานนะคะ อันนี้คือตัวอ่าครีมนวดสมุนไพรนะคะ ขอปิดนะคะ ไม่มีการ tie-in เนาะ feel feel สังขยาหน่อย
แบบดูสกปรกมาก
จริง อีตัวเล่นก็เล่นครบด้วยนะ
ว้าว ดีไหมคะ you okay you love massage Thailand
เออหมอนวดต้องชวนคุยไม่ต้องให้หลับ
ว้าว Amazing
คุย
I I love Ethiopia I need I need guy Oh, thank you so much you okay จักรจี you love
อีเหี้ยภาพลักษณ์ข้าวสาร
พลิกพลิกหมูอ่ะเอ่อกลับด้าน back back โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ จากการนวด massage นะคะ จะเป็นการอ่าทายาหม่องโอสถค่ะ มือลื่นเปิดดิ เอามือลื่นเปิดดิ อันนี้เวลาเราทานะคะ เราต้องทาประมาณนี้ อันนี้นะ
ข้อศอกหนูอะ
ข้อศอกดำมาก
ดำมากไอ้เหี้ยสครับเพอะ นวดไม่ไหวแล้ว
You okay?
สครับไป
You okay?
พี่โยฟ้าพี่มานวด
ขา
พี่โยบอกว่า
เปลี่ยนเถอะไม่ต้องนวดแล้วสครับ
สครับ โอเคมาอีกท่าหนึ่งค่ะ บริหารกล้ามเนื้อ
เฮ้ย
โอ้ย
ยากจริง
โอเค Good good job ยืน stand up stand up
กูจอบเขาต้องบอกมึงมั้ง
บอกตัวเอง
Good job อ่าสุดท้ายแล้วนะ Amazing
อุ้ยคนนวดดูสดชื่น
โอ้สดชื่นมากดู relax
Finish
Finish ขอบคุณนะคะ คนนวด
Come back to ข้าวสารรถ Yes อ่า thank you so much
ภูมิใจในอาชีพนี้เนาะ
อยากทำอยากจะเป็น อยากจะทำทางมาศาสตร์แล้วก็อยากจะเป็นมุกค่ะ
ไปเน้นสักคิ้วดีกว่า จริง
พี่โย อยู่เฉยอย่าเพิ่งด่าหนู
เห็น
จริง
เห็นฝีมือแล้ว
กูละสายตาจากคิ้วมึงไม่ได้เลย
สวยดิ
พี่อยากลองนวดไหม
โอ้ยไม่เอาละจ้า
ลองมาให้แบบจับจับ
สักนิดสักนิดนะคะ sample หนูทำได้ พอพูดนะ หนูเรียนนวดมาด้วยนะก่อนมานี่ เราจะนวดแบบคลายเส้นเบาๆนะคะ
พี่โยดูหวาดหวาดว่ะแม่
มันเคยมีข่าวมาแล้วไงค่ะ
Sit sit down please no no sit down please
มือระวังนะเขาแพ้ยามอง
จริงเหรอพี่แพ้ไหมคะ
ฮะ
แพ้อ่ามา
โอ้โห ถูอะไรบ้าง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ฟังนะ
ไม่ แล้วเริ่มต้นจากนวดเยอะ
จาก
นวดจากตีน
พี่โยกลับมา
หมอสมาคมนวดไทยก็จะมาฟ้องมึงเอาดิ
มันนวดตีนเสร็จ แล้วมันก็มานวดหน้าพี่โย พี่โยจะเอาว่า
แต่ติดมาอย่างนี้เลยหมอไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์เครื่องมั้งวะ
อ่ะสามคำสำหรับโชว์นี้สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนนี้
ชอบคิวมาก
พี่ถามคือโชว์มาตั้งนานพี่หมายชอบคิ้ว
อ่ะให้ให้เขาไปเก็บตัว
ให้ไปเก็บตัวก่อน
เดี๋ยวค่อยออกมารอบ
มาเจอกัน
final
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณผู้เข้าประกวดหมายเลขสองมากๆค่ะ
ใส่ส้นสูงด้วยใส่ส้นเออ
จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
เออขายหมดไอ้เหี้ยขายหมดเลย มึงปั่นไม่เป็นมึงเข็นก็ได้
เลยกล้องไปเลย
เออมันต้องมันต้องจ่อมาแล้ว
สวัสดีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผีก็เข้าอีนี่อีกพวงอะไรเนี่ย
เดียวกัน
พวงอะไรเดียวกัน
อืมคิดตีมไม่ออกเหรอจ๊ะ มาเล่นสง่ายเชียว
เออเออเออไม่พูดไม่ตอบ
ได้ได้
ขวดเท่าไหร่อ่ะ
ถุงสามร้อย
เออลดดิลดดิ
รถรถรถเอาธรรมชาติรถ original
ขอบคุณกูซี่กูปูไปขนาดนั้นแล้ว อ่าโดยที่ไม่ตกใจเพราะว่าอ๋ออีมอน
เธอชื่ออะไรนะ มอน มอน ถ้าเธอตอบคำถามนี้ได้ฉันจะซื้อบะจ่างเธอ สาว
ไอ้ฝน ไต่ตองน้องบอกว่าบะจ่างห้าสิบนะครับ
บะจ่างห้าสิบเธอขายฉันสามลูกร้อยได้ไหม มีอยู่สองลูกมีอยู่สองลูกเป็น ไข่หรือบะจ่าง
บะจ่างครับ
โอเคเป็นบะจ่างถ้าเธอตอบสามคำถามนี้ได้ฉันจะซื้อบะจ่างเธอสองลูก คำถามคือ สาวบางโพนั้น
ก็จริงๆ
มีนี่ด้วยฮะนี่
อะไรขายเท่าไหร่อ่ะพวงมาลัยอ่ะ
อันนี้พวงห้าร้อย
นี่ไปเก็บไปเก็บมาจากไหนเปล่า
แม่แม่แม่เป็นคนทำเลย
เออนี่มันมันต้องตอบแบบช็อตอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องตอบแบบเออไม่แม่
keep character แล้วนี่อะไรนี่อะไร
นี่แม่ทำใกล้วาเลนไทน์แล้วนะป้า
บอกเลยว่าเนี่ยคืออาชีพเก่าชีที่ชีอยากเคยทำที่ลำปางอุ้ยไม่มีใครรู้เลยนะไม่คิดว่าชีจะเอาอาชีพนี้มาทำอะแก
อะไรอีกข้าวสาร
อมฮอนนะฮะ
นี่ ร้านมึงใหญ่โตเหมือนกันนะ ร้านใหญ่โตเหมือนกันนะ
ถุงร้อยถุงร้อยถุงร้อย
นะ
จอดหอจกได้นะมึง
อันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้เข้าข่ายเป็นคู่แข่งของแบบว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะ
เออ
มีครบ
อันนี้แคบหมูร้านดังเหมือนกันนะคะ
แคบหมูแคบหมูร้าน
แคบหมูร้าน
ไอ้ดอกขโมยแคบหมูร้าน
อันนี้ร้านดัง
มันมาขโมยแคบหมูร้าน
อันนี้แม่ผมทอดเองเลยนะฮะ
ไม่ใช่แคบหมูร้านฉัน
ตะกร้า
อะไรอะไรอีกตะกร้าขายอะไรอีก
ให้ยายยายหมากไปเคี้ยว
เคี้ยวงานวินเทจ หมากฝรั่งวินเทจ
เราอย่าเราอย่าเราอย่าพูดว่ามันเป็นงานวินเทจเราต้องพูดว่าเราเป็นคนมี heritage ไม่แล้วโทษนะเราไม่มีกล้องกล้องมานั่งถ่ายเธอเหมือนที่ฝนนะไม่เอานะ
เอ้ไม่ตอบด้วยไม่ไม่เล่นกระจัดกระจายด้วยไม่เล่นกระจัดกระจายไม่เล่นกระจัดกระจายไม่เล่นกระจัดกระจายเนี่ยเป็นไง
คนคนอันไหมฮะคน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 อย่างคนอย่าง
ไม่นอนนะดูแต่คลิปว่ามึง
ทำกันบ้านมาดี
จับละเอียดละเอียด
ถามถามถามตรงๆเธออึดอัดไหมอ่ะเป็นเกย์อ่ะปอเป็นเกย์นี่อึดอัดไหม
อึดอัดอยู่ค่ะ ก็อึดอัดอยู่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอ่ะป้า
โอเคอ่ะกลับมาเป็นตัวเองเนาะ
ช่วยช่วยช่วยหนูซื้อหน่อยสักอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ คืออันเนี้ยคือหนูอ่ะเหลือเหลือแค่ถุงเดียวแล้วจริงๆอ่ะมันหมดอายุไปแล้วแต่ว่ามันมันยังขายไม่ออก
มันหมดอายุไปแล้วนะ
นี่สไตล์ฝรั่ง
เออ
ฝรั่งพอหมดอายุมันจะกินได้อีกสองสามวัน
ก็กินได้อีกสองสามวันแล้วก็เอาไปแบบว่า
แต่นี่คนไทย
zero waste เดี๋ยวกันนะกางเกงอ่ะกางเกงยีนอันเนี้ยมันก็ดู
น้องสู้ชีวิต
สู้
ขอดูหน่อยขอ
นะ
ชีวิตมาก
ดูกางเกงยีนหน่อยอ่าขอขอดูหน่อยอ่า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 
อ๋อ เออ
เออ เสียวอ่ะ
แล้วถ้ามึงเดินมาแบบนี้นะ
คุณโยคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้หนูให้เล่นว่ามันเล่นครบ
อ่า
อ่า
เออ
อ่า
มันเล่นครบมันแบบเออจังหวะอันนี้นั่นอะไร
เก็บ เก็บ
เดี๋ยวโทษ
อย่าง
รายละเอียด
นะ
เงี้ยอ่
มาด
โทษนะ
า
ี
อย่างเงี้ยมีจริงในข้าวสาร
พี่โย
แต่อีสองตัวนั้นไม่มีจริงในข้าวสาร
พี่โย มันเล่นครบตรงไหนหนูยังไม่เห็นครบเลย
จังหวะพูดจังหวะตอบโลก
ไม้ครบไฟอะ
ป้ามา
ไม่ไกลเหมือนกันนะ
อย่างเงี้ยพี่โยคิดว่าพี่โยให้คะแนนความเห็นใจหรือความครบ
หนูให้ครบ
อ่า
เพราะว่าต้องขายของหมดอายุบ้างเหี่ยวบ้างพูดจาได้บ้างแต่ว่าหลอกล่อความ
เรียกร้องความ
อ่
เห็นใจ
อ๋อเรียกร้อง
คือไม่
า
ความเห็นใจ
ได้เน้นคุณภาพของของแต่จะเป็นพี่ช่วยผมหน่อยช่วยแม่
อ่า
เอ อ
ปฏิ
ทำงาน
เอา
ปฏิกิริยาจะห้วนๆอย่างนี้
เอางี้เอางี้ให้พูดให้พูดเรียกคะแนนความสงสาร
ช่วยหนูนะคะคือหนูอยู่กับพี่สองคนหนูส่งตัวเองเรียนเพราะว่าแม่หนูเสียแล้ว
เออเวลาแม่ใครก็ตาย ก่อนหรือหลังเท่านั้นแหละ
เออแค่นั้น
ไม่มีเงินสดจะโอนได้ไหม
นี่นี่
นี่ ครบ
คุณมีเวลาหนึ่งนาทีในการโต้ตอบกับคุณโย
ค่ะ
เริ่มได้ค่ะคุณโย
ไอ้หนูขายอะไร
ขายทุกอย่างเลยค่ะอยากได้อะไรขายหีก็ขายค่ะ
อิว อิ
อ่ะมีเรามี
ว
โห
อะไรดีขายมา
ฝรั่งชอบมากเวลาแบบหนูเดินเนี่ยเขาตีตูดหนู
ฮะนี่เล่า นี่เล่าให้ฟังหรือจะโต้ตอบ
เล่าค่ะเล่า
เล่าสู่อะไรอย่างเงี้ยเอาไปเล่าสู่
เล่าสู่เล่าสู่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
แต่ว่าเดี๋ยวเอาเอานี่มาก่อนนี่ คิว อาร์ code มาเป็นอะไรอ่ะ
แผนที่
พร้อมเพย์
เพ ชื่อบัญชี
อ่ะขอสามคำ
สามคำพี่โยพูดสิ
สามคำ
เล่นถึงดี
อ่าเล่นถึงด
อ่าเล่นเล่นถึงดี เล่นีถึงดี
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับพี่โยบ้างเกี่ยวกับข้าวข้าวสารน่ะ
อยากให้พี่โย ซื้อตังไปไปไปดักแมงวันในร้านค่ะ
มึงเคลียร์เรื่องตังค์กับกูก่อนไปแมงวันไว้ก่อน ตังค์ก่อนไอ้เหี้ย
ตังเงินเขียวๆอ่ะที่เขาเอาไว้ทาไม้แล้วก็จิ้มแล้ว
กาวดักแมงวัน
ใช่ครับบ้านหนูเรียกตัง
อิว
นี่เขาเขาคนบ้านเดียวกันสองคนนี้
แล้วแพ้ลำปางอ่ะ
ลำปางลำปาง
บ้านกูก็เรียกตัง
ถ้าอย่างนั้นก็เป็น
พอค่ะหมดเวลาหนูไม่มีเวลา
โอเค
อ่
แล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามา
าสองราว
หนูยืนรอเลยค่ะงั้นยืนรอเพื่อนเลยนะคะ
ใช่สองราวเดี๋ยวมาดู final
ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันอีกสองท่านออกมาค่ะ
โอเค ตอนนี้เป็นรอบ final นะคะสำหรับการขอคะแนนความเห็นใจหรือการ present รอบสุดท้าย หรือว่าพี่โยมีอะไรอยากจะแบบเป็นคำถามไหมเออให้เขาตอบคำถามก็ได้นะ
ใช่พี่โยอยากจะถามคำถามหรืออยากจะให้เขาคิดว่าไม่น่าจะขอความเห็นใจเพราะว่าแบบว่าพวกนี้ขอความเห็นใจก็ไม่มีประโยชน์
อืม
อืมถามคำถามแบบเป็นว่าตอบคำถามนางงามอย่างนี้ก็ได้นะเออ
อืม เสียเวลาแล้วก็สิ้นคิด ค่ะ
มีมีอะไรแบบเหมือนแบบกลับไปตั้งแต่ต้นเลยอะให้เพิ่มเติมหรือลดอะ จะทำอะไรบ้าง
อยากลดมากกว่าไม่อยากเพิ่ม
อยากอะไรนะ
อะไร
ลดความสวยของตัวเองที่มันยังมีเต็มใบหน้า
เด็กมันจะ
อยากลดลงบ้าง
เด็กมันจะไม่เกิด เด็กมันจะไม่เกิดมันจะ
มันจะไม่เกิดเพราะอย่างนี้แหละเพราะว่าความความคิดอะสมองมันมด
เออ
หมายเลขหนึ่งเธอไม่มีโอกาสแล้วหมายเลขสองพูดไป
อยากจะเพิ่มค่ะ
เดี๋ยวโทษนะเกลียดอีหมายเลขสองค่ะเกลียดกางเกงทรงแบบว่าสี่ส่วนของมันอะเกลียดกางเกงทรงสี่ส่วนแล้วถ้ายืนอะ
มันไม่ประกวดนางงาม
จบอยากจะเพิ่มค่ะนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าพี่โยปากแจ๋วขนาดนี้รอบหน้าถ้ามาอีกเจอกันค่ะ
อยากจะเพิ่ม
อยากจะเพิ่มความปากแจ๋วของตัวเองมาสู้กับพี่โย
อยากจะรับฝีปาก
อยากอยากเพิ่มปาก
อ่ะ
อ่ะคนที่สาม
หนูไม่อยากเพิ่มไม่อยากลดอะไรสักอย่างเพราะว่าหนูอะโตมากับข้าวสารตั้งแต่เด็กหนูช่วยแม่ช่วยอะไรทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วหนูรู้ว่าข้าวสารเป็นยังไง
เห็นไหมมันยังเล่นใน character
หนูตอแหลมาก
เมื่อกี้มึงบอกมึงอยู่ลำปาง
ฮะ
บอกว่า
ช็อตช็อตช็อต
ตอแหลตอแหล
ข้าวสารไม่ไม่ไม่คืออยู่ลำปางแต่ว่าเราก็มาอยู่ข้าวสารด้วย
อ่า
เนี่ยไม่ใช่
เห็นไหมเนี่ยมันยังไม่หลุด character มันยังไม่ไม่
อ่ะไม่มีอะไรจะให้พูดแล้วหมดเวลาสองสำหรับพวกคุณแล้วคุณโย คุณจะต้องเลือกแล้วคนนี้จะต้องเป็นคนที่คุณถูกใจที่สุด
อ่าแต่อีมอนมันเล่นครบ
โอ้โหไวมาก
ยังยังยัง
ไวมากไม่ลุ้นเลยเหรอ
เขากำลังเขากำลังเขากำลังแบบว่า
อีมอนมันเล่นครบแล้วมันเล่นไม่หลุด
เออ
และจังหวะหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เราเชื่อได้ว่า บุคคลนี้มีจริงในข้าวสาร เห็นปะส่วนนี้ก็ต้องให้ใจว่าเพราะว่านางออกคนแรกอาจจะเกิดอาการประหม่าแล้วก็ความไม่เตรียม
ตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนนวดอะ เล่นก็คือเอาพ็อปหรือว่าก็เอาพ็อปเอาเฮฮาแต่คนดูมันจะยังไม่เชื่อว่ามีในข้าวสารเหรอแบบนี้ อาชีพนวดมีแต่ว่าในข้าวสารจะไม่เป็น
จะไม่เป็นตรงนี้ไม่ใส่รองเท้าอย่างนี้แน่นอน
มึงมาออกงานรีสอร์ทไง
อ่าใช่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 ก็จะไว้โลตัส
มันไม่
แพ้ถือว่าแพ้ก็ตัดตก
ตัดตก
ตัดว้ายตัดตกเลย
ดังนั้นที่หนึ่งสำหรับ อี พี นี้ถนนข้าวสารให้ใครนะ
อีมอนได้
ให้มอนนะคะ
ให้มอนได้
ไม่โอเควันนี้วันนี้คือเหมือนมุกมากเอาดีๆประชาชนเห็นว่านี่คือมุกเลย
ใจนึงก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เพราะว่าเราก็เหมือนพี่โยค่ะมองมองเหมือนกันพี่โยก็ไม่เลือกแต่ก็นั่นแหละวันนี้ต้องต้องโทษตัวเองเพราะว่าตัวเองเหมือนปู่เข้าจริงๆ
เรารู้สึกว่าแบบเออนี่แหละคือข้าวสารของจริงคือมันต้องเจออย่างนี้แล้วอย่างอย่างบีนี่อย่างบีนี่ที่ไหนก็เจอเนาะเออไปสวนสัตว์ก็เจออะไรอย่างเงี้ยพี่แม็กกี้ เหมือนเดิมแบบว่าเป็นป้า
ไข่สวยไข่สวย
ไข่สวยยังไม่ถึง
อุ้ยเขาได้สอง อี พี ติดกันแล้วนะ
เห็นไหม พวกมึงไม่พยายาม
ตั้งแต่มาถ่ายทำที่นี่นะหนูยังไม่ชนะเลยค่ะ
คิดสิ
เจ้าที่ไม่รักเจ้าที่ไม่รักจบ
เอ้ยคิดสิ
โอเคนะคะ อี พี นี้นะคะผู้ที่ชนะคือม่อนนะคะ
ม่อนไปค่ะ
ดีใจด้วยนะจ๊ะม่อน
อีฝนเป็นคนบอกแล้วบอกว่ามึงไปเล่นกับป้าหน่อยบอกเอ้ยทำอะไรวะทำอะไรวะนึกว่าเออไปเล่นที่ป้าตือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วมันใช้ศัพท์ใหญ่ไปเป็น commentator หนูฮะ กู อีเหี้ย หนูก็ถามว่า commentator เรื่องอะไรวะ แฟชั่นฮะ
ไม่อยากจะเตือนอะไรไหมว่าถ้าป้าชวนเมื่อไหร่ว่าให้มารายการนี้
พวกมึงอ่ะ ก็เหลืออะไรให้ป้าเขาเอากลับบ้านบ้าง เฮีย ไม่ใช่โกงครับไม่ใช่
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวัน